This is a Real Estate Nerd Podcast ก็แค่อยากชวนเพื่อนที่ชอบอสังหามาเล่าสู่ให้กันฟัง เพราะเราเชื่อว่าโลกนี้สนุกเมื่อแชร์ต่อและแบ่งปัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Real Estate Nerd Podcast by Prestige Living Consultant นะคะ วันนี้ก็พบกับอิ๋วดวงกมลม่วงงามค่ะ
บอมโสภิตาค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราคุยกันว่าแต่งห้องยังไงให้โดนใจผู้เช่า
อืม
พอได้ทิปจากเราไปตอนนี้ก็คือโดนและลูกค้าพร้อมวางจองค่ะ แล้วเราก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าโอเค ต้องเตรียมตัวยังไงดีนะก่อนที่ลูกค้าจะ
ใช่
move in
ใช่ ก็คือสร้างความประทับใจอย่างต่อเนื่องกันไปเลยแบบจุกๆ
อืม
เนาะห้องสวยปุ๊บ เป็น landlord ที่ดีอีก
อืม
Happy Landlord Happy Tenants ก็วันนี้มาแชร์ทิปให้ฟังว่า ลูกค้าวางจองแล้ว แล้วก็ในฐานะที่เราเป็น landlord หรือ agent เนี่ย เราควรที่จะเตรียมความพร้อมยังไง ความพร้อมนี่มีหลาย step นะ ยังไม่จบง่ายๆเนาะแต่
อืมอืม
ใช่
ใกล้จบแล้วล่ะ
อ่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ย โอเค เมื่อลูกค้าพร้อมที่จะ move in ใช่ไหมคะ เรื่องห้องเนี่ยต้องสะอาด เตรียมพร้อม
อันดับหนึ่งเลยแหละ ต้องสะอาดใช่
อันดับหนึ่ง ใช่ อย่างแบบแอร์เนี่ยควรล้างนะ
ล้างเถอะค่ะจริงๆ
เนาะเพราะว่าเราไม่รู้บางทีผู้เช่าเก่าหรืออะไรเงี้ยมีล้างไหม คือมองในส่วนของว่าความจริงเนี่ยเป็นเรื่องของการ เหมือนกับดูแล maintenance น่ะด้วยป้าถ้าแอร์ล้างตลอด มันก็ทำให้อายุการใช้งานได้นานขึ้น
การใช้งาน ถูกต้องใช่ค่ะ
แล้วปัญหาก็จะน้อยลง
ใช่
ใช่ แล้วก็ยิ่งตอนนี้เป็นเรื่องโควิดเนาะเฮ้ยบางทีผู้เช่า concern เรื่อง hygiene นะว่าแบบให้ล้าง
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าบางที
อยู่มองว่าแบบทำไปเถอะเนาะเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เหมือนกับการเป็นอยู่อาศัยอ่ะของผู้เช่าอ่ะให้มันแบบคุณภาพชีวิตเขา
อืม
ใช่ค่ะ
ดีแล้ว enjoy อะไรอย่างเงี้ย้
ได
แล้วก็เหมือนกับอย่างเรื่องทำความสะอาดด้วยเหมือนกันอย่างบางคนเนี่ยอย่างบางห้องเนี่ยมันจะมีการแบบเช่าต่อเนื่องใช่ป่ะแล้วผู้เช่าเก่าเนี่ยย้ายออกก็ทำความสะอาดแล้วแต่ห้องอาจจะว่างมา1เดือน
อือ
อืม
หรือ 2เดือนอย่าง
หือ
landlord บางท่านเนี่ยจะบอกเฮ้ยแต่พี่ทำความสะอาดไปแล้วนะ
ตอนที่ผู้เช่าเก่าย้ายออกอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าจะบอกว่าตอนเนี้ยเหมือนกับในกรุงเทพอะ PM 2.5 ก็เยอะนะ
อืม
ฝุ่นด้วย
บางทีฝุ่นอะโอ้โหเข้าไปเกาะระเบียงเยอะนะหรือบางทีเอเจนต์ท่านอื่นเนี่ยเข้าไปดูห้องมันก็หลายคนไงมันก็คงมีฝุ่นบางคนถอดรองเท้าบ้างไม่ถอดเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ เราก็ไม่สามารถ control ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าทำความสะอาด deep clean อีกครั้งหนึ่งเถอะก่อนที่เขาจะย้าย่เข้า
ใช พอผู้เช่าย้ายเข้าปุ๊บได้ประทับใจว่า landlord คนนี้ใส่ใจ
ใช่มัน
คือนอกจากเรื่องทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบอย่างทางบริษัทเราเนี่ยก็จะค่อนข้างมี standard ว่าก่อนที่จะย้ายเข้าอะค่ะเราอะก็จะไปเช็คพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าแบบมันทำงานอยู่ไหม
ใช
อื
่
เพราะว่าอย่างในคอนโดเนี่ยไอ้พวกเตาทำอาหารเนี่ยมันเป็นเตาไฟฟ้าใช่ไหมคะเราก็
ม
ถูกต้อง
ไปเช็คว่าแบบมันทำงานอยู่นะ
อ่าระบบยังใช้ได้นะ
ใช่ตู้เย็นทีวี แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรน้ำร้อนน้ำเย็น
อ่ะเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นใช้ได้ปกติหรือเปล่าเปิดร้อนก็คือร้อนไหมหรือเปิดร้อนแล้วเป็นเย็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ถ้าเจอแบบนั้นก็อาจจะแจ้งช่างนิติให้ขึ้นมา
ให้ขึ้นไปเช็คดูแล
มาซ่อมมาดูแลก่อนให้ก่อนที่เหมือนกับเขาย้ายปุ๊บแล้วมาเจอปัญหามันก็จะไม่เป็นความประทับใจเนาะ
ถูกถูก ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องเช็คเลยหลักๆก็คือเราก็จะแจ้งเจ้าของนะคะว่าเหมือนแบบโอเคล้างแอร์ทำความสะอาดเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่สำคัญคืออินเทอร์เน็ตเพราะว่าคนเรา
ใช่ ใช่
work from home เยอะเนาะเขาก็คงคิดแหละว่า move in เข้ามาปุ๊บโอเคอินเทอร์เน็ตนัดช่างมาติดเรียบร้อยใช้งานได้
ใช่แต่ว่าความจริงอ่ะไอ้เรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นเหมือนกับแล้วแต่ตกลงกับผู้เช่าเนาะว่าแต่ส่วนมากอ่ะถ้าเป็นแนะนำก็คือให้ผู้เช่าเนี่ยเขาไปติดตั้งเองก็จะดีกว่าก็เป็นชื่อเขาให้เขารับผิดชอบในส่วนของบิลเข้าไป
อ่า ใช่
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าบางแพ็กเกจเนี่ยห้องอ่ะก็อาจจะเหมือนกับรวมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมาแล้ว
อืมแล้วแต่ความต้องการหรือว่าแล้วแต่ตกลง
ใช่อย่าง ใช่อย่างเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างบางตึกเนี่ยก็อาจจะแบบต้องเช็คนิดนึงว่าแบบตึกเนี่ยรองรับของบริษัทอะไรบ้าง
ของที่ไหนบ้าง
ใช่เช็คหน่อยว่าที่ตึกรองรับไหม
อืม
ไม่ใช่แบบจ้างอีกเจ้านึงมาที่ตึกยังไม่ได้เดินสาย
ก็
เสียเวลากันไปหมด
เสียเวลาอีกแล้วก็สรุปว่าต้องไปนัดเจ้าใหม่มาเพื่อ
ใช่มาเช็คสัญญาณหน่อยว่าสัญญาณที่ห้องเนี่ย ติดตั้งได้ไหม
ขอเล่านิดนึงเถอะไอ้เรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็คืออยากจะขอแชร์นิดนึงนะคะว่าตอนแรกที่เข้ามาในวงการใหม่ๆเนาะเราก็ยังเป็นแบบใสๆแหละเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปปล่อย
อ่ะ เห็นว่าตึกใหม่แล้ว
ไปติดเช่าตึกใหม่เราก็คิดว่าโอเคทุกอย่างพร้อมอันนี้คือว่าพร้อมระดับหนึ่งแล้วนะพอเช็คแล้วว่าเขารับอะไรบ้างโอเคสามค่ายก็คือมาหมดโอเคจัดมาค่ายหนึ่งนัดวันมาติดวันที่เขา
อ่า อืม
move in เลยก็คือแบบโอเค
อืมแจ็คพอตละ
แจ็คพอตสรุปคือสายที่ทางโครงการเดินไว้มีปัญหา
แล้วดันมีของห้องนั้น
ใช
มั่นอาจจะมาขาดตรง ceiling ห้องนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ whatever
คือสรุป
คือช่างมาเจอหน้างาน
ติดไม่ได้
อืม
แล้วไม่พอคือพอมันเป็นปัญหานั้นน่ะมันต้องใช้ระยะเวลาแก้เพราะว่าเขาต้องเอาซัพพลายเออร์ที่เดินสายเนี่ยมาแก้ ก็ใช้เวลาไปจริงๆก็เราพยายามประสานงานเราเร่งให้ไวที่สุดแหละแต่ไวที่สุดก็คือ2
ให้เร็วที่สุดแหละอืม
วัน
อืม
ที่แก้ปัญหานั้นไป
ซึ่งแบบบางคนตอนเนี้ยเหมือนกับมันเป็นยุคแห่งอินเทอร์เน็ตอะ
จริงค่ะ
อุ๊ยในห้องไม่มีอินเทอร์เน็ต2 วันขัดใจนะ
อุ๊ยมันไม่ได้แล้วนะจริง
Netflix เนี่ยพลาดเลยอะพลาดตอนเด็กๆที่กำลังแบบออกมาเลยอะ
ใช่ใช่เพราะสมัยก่อนก็คือแบบ
คือต้องมีหงุดหงิดกันบ้างอะ
รอดูละครช่องสามก็คือไม่มีปัญหาไงเดี๋ยวนี้ก็คืออาจจะต้องเหมือนแบบอินเทอร์เน็ตนิดนึงแหละ
เออ stream สตรีมมิ่ง
stream ที่
ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆแล้วก็
จริงค่ะ
พอเตรียมเรื่องความสะอาดเรื่องความพร้อมต่างๆปุ๊บก็เจ้าของ landlord เนี่ยก็เตรียมคีย์การ์ด
อ่าใช่สำคัญ
คีย์การ์ดกุญแจต่างๆนานา
mailbox เอยที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครบไหมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบตัวคอนโดหนึ่งนอนอย่างเงี้ย owner บางคนอาจจะแบบอ้าวก็หนึ่งนอนนี่อยู่คนเดียวหรืออยู่แฟนกันสามีภรรยาก็หนึ่งเซตพอแต่คือรู้สึกว่าตามประสบการณ์อะอยากให้เขาไปเถอะสองเซต
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีเขาอาจจะทำหาย หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้มี spare เซตหนึ่งหรือเราเก็บ
ถูกต้อง
spare ชุดหนึ่งไว้ที่นิติเผื่อว่าเขากลับบ้านมืดแล้วเขาไปทำหล่นหายที่ไหนเขาก็ยังขึ้นห้องได้เนาะ
ที่ไหนเขาก็ยังสามารถขึ้นห้องได้
ใช่ก็เหมือนกับเตรียม prepare ไว้ให้เรียบร้อยให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างที่ mention กันไปเรื่องว่าเราเช็คพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือ
อ่ะ
defect ใช่ไหมในห้องว่ามีอะไรบ้างอย่างส่วนมากเนี่ยอันนี้เป็นส่วนมากแล้วกันนะแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะส่วนมากเราก็จะเหมือนกับว่า
ใช่ค่ะ
allow ให้มี grace period สำหรับผู้เช่า
อ่ะผู้เช่า
ว่าระหว่างอยู่อาศัยช่วง30วันแรกนะถ้าเจออะไรให้รีบ report นะเราก็จะรีบซ่อมให้ใช่
รีบประสานงานแล้วก็จัดการซ่อมแซมให้เพื่อที่ให้เขาอยู่แล้วมันแบบ smooth
ใช่ smooth เพราะว่า
อืม
experience ในการอยู่อาศัยนี่สำคัญด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบเขาอยู่ดีปุ๊บแล้วเขาเจออะไรปุ๊บ report ทาง agent agent report ทาง landlord แล้วเราตอบเร็ว
อ่ะประสานงานรวดเร็ว
ประสานงานเร็วปุ๊บเขาก็จะแบบมี mindset แล้วว่าเอ้ย landlord คนเนี้ยน่ารักใส่ใจ
ใส่ใจ
support ปีหน้า
ปีหน้าเจอกันอยู่รีนิวอ่ะ
renew เจอกันจุกๆอีก1ปี
ใช่ค่ะมันก็แบบสำคัญเนาะตรงนี้
ใช่ก็สำหรับ EP นี้ก็เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเนาะที่ไม่อยากให้มองข้ามค่ะแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเรามาว่ากันว่าเราจะมาแชร์เรื่องอะไรก็จะพยายามเอา experience เนาะ
มาแชร์กันเยอะๆใช่อะค่ะ
ว่าที่เราเจออะไร อาจจะมีประโยชน์สำหรับแบบในเชิงของคนที่ปล่อยเช่าหรือว่าซื้อขายหรือถ้าสมมติว่า landlord ท่านไหนมีคอนโดนะคะในย่าน Prime Area ก็สามารถฝากมาที่บริษัทเราได้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะทั้ง Instagram และ Facebook หรือถ้าผู้เช่าได้ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากได้รับ High Standard ขายของตัวเองนิดนึงก็สามารถติดต่อแล้วก็คลิกในลิงก์ได้เหมือนกันว่าเรามี Inventory ที่ไหนบ้าง
ใช่เลยค่ะ
เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ